まあやっぱ私はこんなところじゃ終われない。ぬるくて気が触れそう。ごっこ遊びも芝居もさよなら、ずっとこのままなんてさ。
ความซวยไปด้วย
ไม่เอาเราอยากแค่สี่คนเราอยากไปกันแค่สี่คน
นั่นน่ะสิ
ใครก็ได้เอาระเบิดไปปาดิ
แง่
นั่นน่ะสิหนูมีหนูมีไฟแช็กอยู่นะพี่เอาไหม
เหี้ยวะมันไม่เฟี้ยวอ่ะไปไหน่
เย
ทางนี้
เออทางโทษโทษโทษ
แย่วะ
มันรอบนี้มันกดวิ่งไม่ได้ด้วย
นี่ไงมาแค่สี่คนอ่ะมีห้าคนช่างหัวมัน
เย่อ่ะ
มีคนเออ ไอสัตว์ยันน่ะ
Who are you
โอ้ย
กลัวอยู่
อู้
โอ
โอ้
ไงพี่ตัวเดิมเล้ย
ไปเลย
พี่
ตัว
ข้าว
ใคร
เดิม
ลุย
ใครไปกดสวิตช์ไม่เดี๋ยวดูจัดการเองเฮ้ยผีมาเร็วเอาเร็วเอาเร็วไม่ต้องไม่ต้องตามมานะพี่ไม่ต้องตามมาบอกไม่ต้องตามมาวิ่งวิ่งมาตรงเอ่อตรงข้ามสะพานมันก็ตามไม่แล้วมันก็ไม่ตามแล้วมาเจอข้ามสะพานนะก็คอยรออย่างเงี้ยแหละ
ลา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 ก็รู้กันแค่นั้นอะ
ไม่รอเลยอะนิสัยแย่
รู้กันแค่นี้แหละไม่เถื่อไม่รู้อะไรละ
พี่ไม่ต้องมาเดี๋ยวพี่โดน
กดวิ่งไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
กดไม่ได้นะครับตอนนี้
น่าจะกดไม่ได้เมื่อกี้เมื่อกี้
ตอนนี้คือรอผีเล่นอยู่นะครับ
ตอนแรกมาก็งงว่าเอ๊ะทำไมกดวิ่งไม่ได้วะ
เร็ว
อืม
เอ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 
ขอเพิ่มเสียงอีกนิดนึง
ๆได้กุญแจหรือยัง
โอเค
เพิ่มเสียงเกม
ส่วนญี่ปุ่นนี้เป็นส่วนที่จักรพรรดิชอบ
เจ เรเซ
จบแค่นั้นแหละแปลโง่
จักรพรรดิประยุทธ์โอ้น่ากลัวจังเลยน้องผีโอ้น่ากลัวโอ้ย
วิ่งไปวิ่งไปเร็ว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 
งอนอะไรงอนอะไรมาด้วยกันสิข้าวอีกมึงรอตอนนี้พี่อยู่ข้างข้าวเนี่ยพี่จะไปยังไงอะ
ครับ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 ให้มันไปก่อนแล้ววิ่งไปนะไปเร็ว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 พี่รอได้ไม่ได้มากไปเดี๋ยวหนูรอให้
เอาแกอยู่ไหนแกมาด้วยกันสิ
เดี๋ยวไปรับ
เออไปรับเขาก่อนไป
มามา
เนียนเนียน
มามา
มาเดินมาเดินมาสักพักผีติดอีกด้วยนะ
มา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 
โอเคปิดประตูละ
ฮาเลยนะผีติดเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเข้าไปมากันมาก่อนมาก่อนรอมันไปก่อน
เอออะไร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 
รอไปก่อน
เอ
มาดิ
เอ
รอไปก่อน
หนูก็หากวนผีเนาะ
ไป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 
เร็วๆพี่หาเจอยัง
ไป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 
เดี๋ยวเขาเปิดกันละข้าวยังรออยู่เลย
ไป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 
แต่
อ่ะ
แต่
อ่ะ
ไป
อ่าเดี๋ยวเธอคนเดียวนะเอ็มเจเธอต้องมาให้ได้นะ
ไม่ปิดตาวิ่งแล้วบ๊ายบาย
ตามมาแก
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเอ็มเจล้างล้างวิ่ง
แกอย่างเงียบดีไม่เงียบอ่ะ
วิ่งวิ่งพี่เหมียวเงียบเลย
แย่แย่
พูดด้วยกันหน่อย
วิ่งเออวิ่ง
เราอุตส่าห์นำทางให้
แย่
ข้ามสะพานมามันจะไม่มาละ
เอออยู่คนเดียวมันเสีย
เออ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 
นะนะ
ไปพี่วิ่ง
ไปเร็วเมล
ตอนนี้วิ่งเร็ววิ่ง
เมลเมล
คนเดิมสีโอ้อยู่มีสี่มีสี่คนแล้ว
เร็ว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 ตรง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 
มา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 
ตรงมาตรงตรงตรง
โอเคไม่ต้องแล้วไม่ต้องวิ่งแล้วไม่ต้องวิ่งแล้วมันจะไม่ตามมาแล้วนั่นไง
เย่รอด ไปทุกคนไปกันเถอะ
เพื่อนล่ะ
เพื่อนตายแล้ว
ตายก็เกิด
แกเดิน
เพื่อนออก
ใหม่ได้นะ
ติดแกเดินติดอะไรเนี่ย
แล้วเพื่อนออกแล้วเพื่อนออก
แกเดินติดอะไร
ไม่รู้มองไม่เห็น
เออมันมืดมาก
ตรงไปเออตรงไป
เพื่อนออก เพื่อนออก
โอเค
แล้วเพื่อนออกแล้ว
I I need to find the river reach the door
แกข้าอยู่คนเดียว
เราก็อยู่ข้างหลังแกกันเลย
ใช่
เอาละ ไม่เห็น
They ran just
Run
like
like you lane
คือวิ่งรัว
what did
อ่านไม่ออก
ไปก่อนเลยนำเลยใครจะนำนำเลย
you then
ให้เขาดูว่ามี jump scare ไหม
ๆแกนำไป เลย
ล่ะ
Lady first Lady first
เออ lady first เออ
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยข้าวไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เมื่อกี้เห็นแบบ
ข้าวไปทำอะไร
หนู
จ่า
ตรงนั้นน่ะ
เกรงใจว่ะ
เอ๋แบบจ่าเอ๋แบบจ้าแบบจ่าเอ๋
พี่หนูเกรงใจว่ะหนูนำหนูอุตส่าห์ล่อผีให้พี่ต้องไปเลย
แบบจ่าเอ๋อะเมื่อกี้เห็นแบบจ่าเอ๋
จะเอ๋นะครับผม
เมื่อกี้ข้าวไปทำตรงนั้นน่ะงง
ระวัง jump scare เด้อ
เอ้
แก
ย
เฮ้ยเดินดีๆนะ
จริงๆเลย
เอาดีๆนะ
เล่นมาถึงตรงนี้แล้วหรือเนี่ยไม่น่าเชื่อ
รอด้วย รอด้วยนะ
เดินตรงๆแกเดินตรงๆ
ทำไมเดินเอียงจังเลย
โอ้ย
เล่นในโทรศัพท์
ไปน้ำครับน้ำครับ
เกลียดสะพานนะ
เขาเดินดีๆไม่เดิน
โอ้
ไปไหน
ย
เอเจผู้นำนะครับไปเลยครับ
โอ้ยเมื่อกี้ผม jump scare สีแดงโคตรน่ากลัวแบบ
ไม่ตกใจเมื่อกี้โดนด่าไหมเนี่ย
โอ้ โอ้
อุตส่าห์อุตส่าห์ตั้งตัวรับนึกว่าจะไม่มี
กูหลอนเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเจเจเพิ่งกด
โอ้ผมนึกว่า ไม่มี
Lady First เฮ้ยเมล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 ไม
อุ้ย ตกตก่
เมลอย่าอย่าเพิ่งคิดสั้น
ผมก็นึกว่าจะไม่มีแล้วก็แบบมีแบบพุ่งอุทานครับแบบ
แกห้ามหนีฉันห้ามหนีฉั
ไม่หนีหรอก Lady First
น
ตบปาก
ให้ผู้หญิงสับให้ผู้หญิงสับประตู
ไป Lady First นำ นำ
Lady First
ไป
อู้เห็นอะไรหรือเปล่า
อะไรวะ
ไม่เห็นอะไรเลย
หนูเห็นตัวอะไรวิ่งไปเมื่อกี้พี่
ไม่เห็นอะไรนะ
ไม่เห็นเลย
เห็นหนูเห็นมันอยู่ตรงป่า
โอ้โอ
มีดมีเฟรนโอ้โอ
นั่นน่ะมันอยู่มันอยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้ายหนูเห็นมันวิ่งอยู่ทางซ้าย
รู้สึกวิ่งเร็วขึ้นแล้วเนี่ย
ทำไมเพลงมันระทึกจังวะ
ไม่ได้เปิดเสียงเพลงแต่ก็
แก แก ฉันว่าแกเริ่มหอนเรื่อยๆนะ
พี่พี่ต้องไปดูเว้ยนั่นไง
เฮ้ย เสียงเพลงโคตรระทึกอะ
นั่นไงนั่นไงมันมาละ
ไม่รู้ไม่ชี้ฉันปิดเสียง
อา
อุ้ย
เห็นอะไรไหม
ชูล่าเหรอ หลายมือจัง
ตัวอะไรอ่ะ
ทำไมมันหลายแขนอย่างนั้น
อาชูล่าเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อาชูราคาบุโตะ
ตัวอะไร
อาจูล่า
บายบาย
อาชูราคาบุโตะ
วิ่งได้มาเอา วิ่งวิ่งได้วิ่งหนีเลยไอ้เหี้ย
เออไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าทุกคนมันอยู่ข้างหน้า
ไปแล้วจ้า
กูจะจู้ผีโชว์กูจะจู้ผีโชว์
ได้ แล้วฉันก็อยู่ฉันจะอยู่กับแล้วฉันก็อยู่
จุกจุกจุก
ไปแล้วจ้า
กับแกด้วยนะ
อาชูราคาบุโตะไปพวก
จุกครับจุกครับจุกครับจุกจุกครับจุก
ไม
เป็น่เป็น
เราต้องผ่านไว้พี่
มาผ่านแล้ว
โอเค
พี่ผีมันมาแล้วพี่
โอ้ใครได้กลับมารับพี่
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปรับเขาก่อน กูว่าอาชูล่า
พี่ไม่ใช่มันทะลุได้นะพี่คานะพี่
คาบุโตะ
กูว่าอาชูล่ากูว่าอาชูล่า
ทะลุที่นี่วิ่งนะ
อาชูระเอออาชูระคาบุโตะ
งั้นรอนี่นะ
อ๋อมันมีการเดินเป็น step ของมันโอเคเข้าใจละ
แย่ว่ะ
อาชูระคาบุโตะ
อะไรวะ ไหวเปล่าพี่
ก็เฮียแล้ว
ฆ่าตัวตายเธอเออโลกนี้มันโหดร้ายไปไป
ระทึกขวัญ
ลาก่อย
เอ
น่ากลัวผี jump scare
อกระโดดฆ่าตัวตายก็มี jump scare โอ้
น่ากลัวมากกว่าผีคือ
โอ้
jump scare ค่ะ
โอ้แล้วอยู่ที่เดิม
มาอยู่ที่เดิมอีกเหรอ
ที่หลังหลัง
อยู่ที่เดิม
แต่ว่าต้องให้วิ่งมาเองด้วย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เออกระโดดลงหน้าผาโลกนี้มันโหดร้ายยังจะมี
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
jump scare ต่อยหน้าจอ
เจอผีอีกกระโดดอ่ะ โคตรแย่ โอ้แอเจล
เคยเห็นไหมแบบเล่นเกมแล้วแบบมีผีโผล่มาหน้าจอแบบต่อยหน้าจอคอม
แตกครับหูแตกครับ
คนช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย
ทะลุอ่ะ
แตก เฮ้ยพี่
ลุ้นแท้
พี่
นอน
โอ้ย
นอนนอนนอน
พี่เกิดไหน
เกิดพี่เกิดพี่ก็เกิดตรงนู้นแหละแต่รอแป๊บหนึ่งนะพี่กำลังจะนำทาง เดี๋ยวพี่ไปดูทางก่อนนะแกตามมา
พี่มันประตูอะ ประตูสีทองเลยเอ้ยสีสีเขียวอะไปเลยดิ
โอ้มา
แกตามมาตามมาตามมาเร็ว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 ดีโอ้
เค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 
บ้า
เอาถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เออ
อย่าช้าตามมาตามเรามา
ตามไปแล้ว
เรานำทางให้
ตาม
แปลว่าอะไรวะ
ตาม
ตามไปแล้วจริง
เฮ้ยมันแปลว่าอะไรอะ
ตามมาเร็ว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 
ตามไปแล้วตามไปแล้ว
อะไรอะ The Butterfly
เฮ้ยเฮ้ยมานี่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 
มาจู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 
จุกจุกจุกผีจุกผีจุกีผีจุกผีจุกผี
จูผ จูผีจูผีจูผี
One hour later.
มานี่เร็วๆ
พี่ผีมันวิ่งตามเราไหม
ไม่ได้พิมพ์อย่าพิมพ์ไรสาระ
เด้ยข้างหน้า เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอผี
ตามมาเร็วดิ
อืม
ไม่รอผี
แกให้มันไปก่อนไหม
ฮัลโหล
แกก็ตามมาสักทีเถอะเราอุตส่าห์จะจู๊ผีกันเนี่ยเร็ว
มารอ
ไป เร็ว
พึ่ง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 
ตามมาตามมาเร็ว
อืม
แกเพิ่งใจเย็น
มามา
แล้วชิดแล้วชิดแล้ววิ่งเร็วด้วย
ไปไปตามมาตามมา ตามมาติดๆเลยนะ
วิ่งเร็ว
มานี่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 เร็ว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 
มันวิ่งเร็วด้วยพี่
Two hours later.
ตกหัวแล้วอะไรล่ะเนี่ย
โฟอาร์
พี่เข้าใจไหมก็จริงว่าตาม step ไอ้ซะตาม step ของมันแต่ว่าถ้ามันเจอคนอ่ะมันก็จะวิ่งตามคนโดยอัตโนมัติ
เฮ้ยไม่ข้าว มันจะมันจะมันมันเดินตาม
โอ้ปะ
step ของมันมันเดินตาม
ได้เวลาฮีโร่
step ของมัน
ไม่ถ้ามันเจอคนมันจะไม่เดินตาม
ได้เวลาฮีโร่
มันจะเดินตาม step ของมันแต่ถ้ามันเราอยู่ใกล้เกินมันจะตามมันจะตามมา
เข้าใจไหม
A few moments later.
สู้พี่
พี่คิดซะว่ามันคือเบนเทนแล้วแปลงร่างเป็นโฟอาร์ม
เดี๋ยวด้วยมันมีหลายมือเหรอ
แบบ ได้แบบ ได้เวลาฮีโร่แล้วแบบ ตัว
เขาน้ำตาไหลเลยเขา
นั่นแหละ
เร็วๆไปช่วยเขาหน่อย
ช่วยอะไรล่ะเขาไม่เดินตามพี่อ่ะเขากลัวอย่างเดียวเลยอ่ะ
ก็เขาเล่นในโทรศัพท์ต้องเข้าใจเขาหน่อยด
เดินหาแล้วอ่ะ
ี
ไปต่อละ
ฮัลโหลสวัสดีน้องผี
ไหนวะ
เอ้ย
อ่า Butterfly Spirit หาวิญญาณเราต้องการวิญญาณ Butterfly เดินหาเออเราให้ไปเดินหาวิญญาณ
วิญญาณ
พี่เสียวกลัว
Butterfly วิญญาณ
ผีเสื้อ
แม่ด่า
ผีเสื้อ
กลัวแม่ด่าเนอะเนี่ย
อังกฤษตะโกนดาตามจำสแกร์
ด่าด่าไม่แม่ด่าเพราะ จำสแกร์เนี่ย
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
ทำพันธสัญญา
เฮ้ยนี่แก
ว้าอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วพี่อีกแล้วพี่หนูโดนอีกแล้วพี่
วิญญาณผีเสื้อ
แตกแน่หนู
นี่มัน การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
Found the
โอเคหนูแตกแล้วพี่
Butterfly Spirit
การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม อะไรวะ
ทำไมวะ
เอ้
แตกแล้ว
You can is
ย
นะอ้าวอ้าวเอเจหาย
ดิน ฮะเดินมาแล้วเดินมากับท่าน
เอเจหาย
เอ้ยเดินมากับชิโช
อะไรอะทิ้งผมอ่ะโหแย่ว่ะทิ้งอ่ะ
การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
เราคิดว่ามันเป็นโฟอาร์อาจจะไม่กลัวนะแบบ
อะไร อะไรคือ
jump scare แบบเแบบ
ทำไมพี่เมียวไม่เปิดไมค์อะทำไมเขาพิมพ์มาวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาพิมพ์ทำไมวะพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้จะเปิดพี่ก็ไม่เปิดแชทนะ
อืม
ลาย
พี่ไม่เปิดแชทพิมพ์ทำไมวะ
พี่สู้ๆรู้ว่าพี่ทำได้เว้ย
อยากพิมพ์มาทำไม
ทำไมต้องพิมพ์วะพูดเอาก็ได้ดิ
คนอย่างพี่ทั้งคน
ท่านเมลลองคิดว่ามันเป็นโฟอาร์ท่านเมลจะไม่กลัวมัน
รบกวนชาวบ้าน
แย่วะ พูดเอาก็ได้
รบกวนแถวบ้าน
ลองคิดว่ามันโฟอาร์
โอ้โหพี่ถ้าพี่ตกใจที่มันจะไม่รบกวนคนอื่นเขาหรอ
อาร์วีวีสอง
I don't care จะ
ฮัลโหลวิ่งมาอีกแล้วเหรอ
make your kind ก็ไม่แคร์
อะไรคือมันวิ่งติดครับ
เออ
วิ่งครับวิ่ง
ไม่แคร์เว้ย พูดพูดต้องพูดสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพี่มีหกมือ กับสองตีน
อาชูล่าอาชูล่าคืออาชูล่า
ซิก
แล้วทำไมมือมันไปงอกตรงทุกที่ของร่างกายเลยสักพักงอกบนหัวเนี่ย
สงสัยมันเป็นโซโล
เขาด่าเขาด่าพี่ยูอ่ะ คุณ
ไม่ครับไม่ช่วยครับไม่ช่วยครับหาทางเอาเองครับผมช่วยคุณแล้วคุณไม่ยอมมาตามผมครับ
เอ้ย
พี่หนูรอดมันให้หน้าประตู
ใครเคาะประตูวะ
เสียวประตูเปิดไปแล้ว jump scare
ก็ไม่ไปก็ไม่ไปก็ไม่เข้า อย่าเคาะประตูดิเฮ้ย
เออ ไป ไป เขาทำหน้าตาอ่อนแบบนั้นเขาต้องไปช่วยใช่ไหม
คือก็อยากช่วยแล้วแต่เขาไม่เดินตามเราอ่ะเขากลัว
ใช่แล้วแหละ ไม่ตายแล้วเกิด
โอเควิ่ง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 
แล้ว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 
ซ้าย ซ้าย มาอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่เร็ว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 
พี่คอยรอไว้นะ
โอเคโอเค โอเค
มายัง คอยซิกแซกคอยซิกแซก
เตรียมจุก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 ไปแล้วมึงกลับไปแล้วมึงเตรียมจุกจุกเสาจุกเสา
เฮ้ย
มาอยู่พี่มาอยู่พี่จุก
พี่มานี่อย่าเพิ่งไป
ถอยหน้าจอ
เสาจุกเสาจุกเสา
จุกจุกจุกเดี๋ยวหนูยอมรอดเดี๋ยวหนูยอมตาย
เออแกวิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปวิ่งไปเลยไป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 เออ
โอเค
เรียบร้อยอยู่คนเดียวโอ้โห
โอเค รอดแล้วรอดรอดรอด
นั่นแหละเดี๋ยวไปเอง
โอเค รอดเอา
แก
หืม
เอเจ หนูทำ
โอ้
นำ
ยังไงของหนูเนี่ย
ตายแล้วมันเกิดตรงนั้นแล้ว
ทำไมเอเจเกิดตำรวจคนเดียววะ
ไปแปลว่าไปเหยียบจุด save อะไรสักจุด
มันไม่มีจุดสี
มันต้องมีจุด save อยู่แถวนั้นแหละ สู้ๆมาได้
เราต้องไปด้วยกัน
ไปเลยมาแล้วมา
พี่อยู่นี่แหละพี่ไม่ต้องไป
มาอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่เร็วเอเจมาอยู่กับพี่
เค
เร็ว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 
อาชูรามาอยู่กับพี่
เร็วเร็ว
แต่เวลาจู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 
เอเจจุกเอเจจุกจุกอย่าเพิ่งรีบจุกสิ
จู
เร็ว
เอ่อ
เออทำได้
เร็ว
ทำได้ดี
จู
รอแล้วปะ
พอจะผ่านได้
ชักจูจูลูรอดรอด
โอ้ย
Lady First ครับ Lady First
ไป อ๋อมันต้องให้ผ่านทุกคนเว้ยประตูถึงจะเปิด
เปิดบ้าเลยพี่เป็นคนหากุญแจมาเปิดเอง
มันเปิดนานแล้ว
โอ้แย่ว่ะ แย่ว่ะ
Lady First ตรงไปเลย
ไปเร็ว
โอเ
ประตูที่
ไปไป
ค
ไม่น่าไว้ใจ
นำไป นำไป
ไป Lady First เอ เจ Lady First
โอเค Lady First go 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 go
จะผ่านไหมเนี่ยรอบเนี้ย
Let's go มันต้องหาอะไร
ไม่มีอะไรเลย
อันนี้หาอะไรอะ
อืมเป็นเหมือนอิฐอะ
นู่นนู่นประตูนู้นประตูนู้น
ไม่ใช่ประตู
ไม่ดีดิ
อืม
มันเหมือนเป็นปริศนาไงไม่รู้
นำ นำนำนำ
เอเจมา
ฮะ
หลีตาละครับจังหวะนี้
เอ้า
โอ้โหโอ้โห
เชี่ย อะไร
ไม่ตะกูผี
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
เต็มเต็มตาเลย
อะไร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 
เมื่อกี้หันหลังใครเปิดไฟ
ไม่เอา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 อย่าอย่า
ก็คือเขาจุกไปไหน
อย่าอำกันเล่นนะ
เขาไปไหนของเขา
อันนี้อะไรวะ
อะไรของคุณ
I can really feel a bit ใครใครอ่านออกก็แปลนะ กระโดดลอง
เออไม่ไม่อ่านอ่านไม่ออก
เอ่อ
อ่าไปหา
ไอไทม์อะไรไม่รู้
บูไปหาวิญญาณบัตเตอร์ฟลาย สีฟ้า
นี่อันติ
มันได้หาอะไรอ่ะอืม
มัน
นั่นน่ะสิ
ไม่ฮะ
อ่านพอดีเก่งเกิน
ก็ประตูนี้ก็เปิดได้นี่
เอ้าเปิดแล้วนี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เปิดไม่ได้เมื่อกี้หนูวิ่งชนประตูเล่นเลยแหละ
หรือว่าเป็นเพราะเราเห็นผีหรือเปล่า
Lady First
เอ่อ หนูรู้ว่าพวกพี่กล้าเว้ย พี่สองคนอะต้องเสียสละให้
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
อะไร
น้อง
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
อะไรไม่เอาไม่เอา
โทษทีพอดีปิด
Lady First Lady First
ปิดเพลงอยู่
ปิดเสียงอยู่
ขนลุกแล้วพี่
นี่ไง
ไม่ได้ยินเสียงทั้งนั้นน่ะ
พี่หนู
เสียง
เนี่ย
ขนลุกอะ
คุณ
เสียงมันเด็กร้องอะ
เจอละ
ไม่ใช่อะไร พี่หนู
เอาพัง
โอ้
ขนลุกไม่ใช่
ประตูด้วยวะ
ร้อง
อะไรนะ
อย่าพูดนะนะนะอ้าว
ขนลุก ขนลุกเพราะหนาวเนี่ย
มันกลัวมันกลัว
กูเปิดประตูให้แล้วมึงทำมึงทำอะไรก็ทำเอาเองเลยกูเปิดประตูให้ละ
เปิดแล้วแล้วให้ทำอะไรอะ
กูเปิดประตูให้มึงละ
ไปเลยไปเลยข้าว
โอเคนะยูคุณคุณยูเขาเข้าใจแล้วนะ
มีอะไรไหม
อะไรวะ ก็ไม่มีอะไรนะ
มีอะไรปะ
อ่า
ก็ไม่มีอะไรอะ
เมื่อกี้ นะเข้าใจกันนะคะ
ข้าวตายแต่พี่เข้ามาเข้าพี่ไม่ตาย
นอกนอก
ใช่ตาย
นะ
เอ็มเจตายเหรอ
แก
ไม่มีใครตายนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีใครตายเลย
หนูแตก
Open the door
เอ้า Open the door
เกิดอะไร ขึ้นอ่ะ
มันต้องมีผี
อะไร
jump scare เหมือนตัวที่ที่ฆ่านั้นอะ
พี่ก็เปิดไปแล้วว่าไม่มีอะไรนะ
พี่ลองเดินเข้าไปดูดิ
ไม่มีอะไรเลยอะ
ไปดู ลองไปดูตรงกลางอะเดินไปตรงกลางเดินไปที่ประตูเลย
พี่เดินเข้าไปแล้ว
แล้วหนูโดนคนเดียวอะไรครับเนี่ย
ใช่
มันสุ่มโดนละมั้ง
ผีมันปลาบางตัวหรือเปล่า
โอเคหนูเสียสละแล้วต่อไปตาพี่ไปเลย
อุ้ยเชี่ย
โซ่
เออ
พี่เจออะไรไหม
อ้าว
เอาอะไรอะ
อะไร
ไปดูในคลิปเอาเองไปดูในคลิปเอาเอง
อะไรอ่ะ โอเค
โอ้
ฮะ
พี่
คลิป
โอเค
คือเอ่มที่หนูเข้าไปตอนนั้นคือหนูปิดตาอยู่หนูเลยไม่รู้ตัวอะไร
ไปดูในคลิปเอาเองคืออะไรกัน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเคลียร์เคลียร์เคลียร์
แย่ว่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราคิดไป
Someone uh something must broken
เอง
มาเร็ว
เอา
เราคิดไปเอง
จะทิ้งพี่เมลดิ
เวก โบเคนเอา อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยคนคนวาดปกคลิปอะครับทำหน้าที่เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปร่างไปให้นะครับ
เออ
แล้วพี่ไปเก็บผีเสื้อมาจากไหนเนี่ย
มีคนวาดปกคลิปด้วย
ฮะ
ไปเก็บผีเสื้อมาจากไหนตรงนั้น
มันก็มีวางอยู่
มัน
ตรงโขด
กับพื้นอะ
ก็มีผีเสื้อวาง
หินนะ ไปพี่เดินไปเปิด ให้ผีเสื้อเปิดละ
แล้วเอเจพี่กลัวมากที่สุดแค่ไหน
เสียงอะไรวะ
เอเจ
ฮะอะไร
เอิ่มทำไมเราไม่ลองน้ำบ้างอะเราอะ
พี่ตกใจ พี่จะตกใจปีน้องมากที่สุดไหน
อุ้ย
โอ้โอเค
อ้า